โอ้ แสบตา โอ้ โอ้ หมาเห่า มีแต่ต้นยางนาก็ได้
บ่หานลงก็บ่แตกยอดแล้วขี้เหล็ก
เออ คนปลูกแต่ขี้เหล็กเป็นแถวเลย นี่เด้ โอ้ ยางมันกก อันง่ายางมันเบียดแล้วเนาะ ต้นยูคามันก็เอ็นมาทางนี้
ตาม 2-3 ปีก็ขายได้ จำได้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่อ่อน
หลายอยู่ตัวไม้ยูคา
มันปลูกเบิดเนาะ มันเก็บอยู่ตอนนี้
อันคาไล่สดก็ถิ่มไว้นี่เลย แล้วแล้วข้าวเพิ่น บ่ โอ้ย พุ้นน่ะหญ้า สมพ่อเขาเอาควายลงมาเหยียบ สมพ่อเขาเอางัวเอาควายลงมาเหยียบข้าวเพิ่นนั่นแหละ เออ คนเขาเห็นมันฮกเขาก็มาหากินไวปานหยังแล้ว หาทางหนูพี่น้อง โอ้ย หญ้าพุ้นน่ะ คันแทนา สะออนเด้ สะออนหญ้า เออ มีแต่หญ้าอีหลีนำ มื้อนี้บ่ได้เนาะ ถ้าแม่นได้เบิดก็ได้หลายแล้วข้าว มีแต่หญ้าเว้ย
ปล่อยตลอด
หญ้าขึ้นแล้วติ ลุงเสือพาไปไสบุ ถือคุน้อย นำตามลุงเสือไป มื้อนี้ยังบ่ทันได้ออกไปนาเด้อ เอฟซี สายๆ จักหน่อยพุ้นละ จะพาบ่าวนุจะออกไปตัดไม้ยูคาอยู่ เอาไปเฮ็ดหลัก ลุงเสือหาหมากหอย มันบ่มีแล้วน้ำสร้าง <laughs> เขาถมเบิดล่ะ น้ำสร้างบ่มีแล้ว อู้ ย่างจนแสบขาพี่น้อง ลุงเสือเลาะหาหมากหอยไปใส่ตุ่ม ว่ามาเบิ่งปลา ว่ามาเบิ่งปลาน้ำสางมันบ่มี บ่แม่นอยู่นี่บ่เท่าตะกี้นะ แม่นเขามุดเอาอยู่นี่บ่ บ่ เดี๋ยวเราไปหาเบิ่งมะกอกนะ เอฟซี ย่างลัดลุงเสือ ลุงเสือไปทางพุ่น ป้าสาก็สิไปทางพี้ โอ้ย ทางคือหกแท้ พี่น้องประชาชนเอ่ย ฮะ หม่องนี่บ่แม่นบ่น้ำสาง ถมแล้ว โอ้ ยังอยู่เด้ล่ะ น้ำสางยังอยู่เด้ อู้ น้ำเต็มจอรออยู่ โอ้ มีปลาอยู่เด้อนะ โอ้ กบ กบโดดลง โอ้ย ลุงเสือว่าสิมาเบิ่งปลาขอนไปใส่ลอบ น้ำยังเต็มจอรออยู่ นี่ต้นมะกอกพี่น้อง ต้นมะกอกหลายหลาย อันนี้ก็เป็นที่นาป้าอ่อนนะคะ เมื่อก่อนป้าสาก็มาทำนะคะ ตั้งแต่เพิ่นอยู่กรุงเทพฯนะ เดี๋ยวนี้เพิ่นมาเฮ็ดเองแล้ว แต่ว่าฮกเนาะ หญ้าหลายตามคันนา โอ้ น้ำสาง โอ้ย หกเด้ น้ำยังเต็มปลออยู่
บ่ได้แล้ว มาเฮ็ดเอา น้ำยังหลาย
จัก โอ้ย หกคักหกแน่ ย่างยากพี่น้องเอ้ย หกปานดง ต้องค่อยๆนะคะ ลุงเสือมาไถมาปั่นให้อยู่เนาะ เพิ่นบ่ได้หว่านข้าวนะคะ ปีเมื่อกี้นะคะ โอ้ย พู้นต้นมะกอก ย่างเพื่อสิฮอดบุปลาแสบขาเบิด ป้าสาไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมานะ เอฟซี ใส่ส่งขาเคิ่งมา โอ้ย หกบาดทีนี้ ตายแล้ว แสบขาเบิด กว่าจะถึงต้นมะกอก ต้นบักใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า ดกกระดกมะกอกต้นนี่แหละแซ่บนะ เอฟซี มันไม่ฝาดนะคะ มันเปรี้ยว มีบ่ มีหล่นบ่เนาะ ถ้าคนไม่มาเก็บก่อนนะคะ เอา คือจั่งบ่ค่อยเห็น สุกคักแล้วบัดทีนี้ โอ้ย คนมาเก็บเบิดละ บ่ค่อยมีเลย เห็นแต่ไม้เขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าเอาไม้มาสอยเอานะคะ คือจั่งบ่ค่อยหล่นเนาะ คนมาเก็บแล้วมั้ง แสดงว่ามีคนมาเก็บแล้ว บ่ค่อยมี มาวันก่อนยังหล่นเต็มอยู่ เอ๊ะ โอ้ หัวตำไม้ ย่างบ่ได้เบิ่ง เดี๋ยวให้ดูบนต้นนะคะ FC ว่าดกขนาดไหนนะคะ ผลึกมะกอก โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นปั้น เป็นปั้นเลย ดกมากๆ นะ FC พุ้นน่ะ เดี๋ยวมาดูว่าป้าสาเก็บได้เยอะแค่ไหนนะคะ โอ้ย เป็นตาสะออนเนาะ มะกอกตำส้มนะคะ มะกอกต้นนี้อร่อยนะ FC มันจะมีรสเปรี้ยวนะคะ พุ้นน่ะ ความดกนะคะ ดกคักดกแน่ ต้นกะบักใหญ่นะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ เก็บได้หลายบ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่นะคะ นะ เพราะว่ามัน เราก็เก็บเอาแต่ที่ลูกมันหล่นนะคะ FC นะ ไม่ได้สอยเอาที่ดิบๆ นะ เพราะว่ามันสูงนะ วันก่อนมาลุงเสือก็ขึ้น ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้นะคะ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง มันรกนะคะ FC นี่ค่ะ เป็นป่ารกๆ เลยเนาะ ลุงเสือก็ไปเลาะหาหมากหอย หาหมากหอยไว้ใส่ตุ้ม ใส่ตุ้มปลาไหลนะคะ เบิดเลยล่ะนะ คนก็มาเก็บด้วยนะ ไม่ใช่มีแต่เรามาเก็บนะ คนอื่นเขาก็มาเก็บไปไว้ตำบักหุ่งนะคะ นี่แหละ ฝั่งนี้ดกดกนะ เดี๋ยวหาดูก่อนเนาะ มันไม่ค่อยหล่นเนาะ มันเพิ่งจะเริ่มสุกนะคะ FC อีกหน่อยก็หล่นเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวก็หมดนะคะ เราต้องเอาลูกดิบๆ นะ ถ้าเก็บได้เนาะ ต้องเก็บเอาลูกดิบๆ ไปบ่มไว้เนาะ มันจะได้กินนานนะคะ โอ้ย บุป่าพี่น้องเอ้ย หญ้ากับปัก ลูกมะกอก เปรี้ยวอร่อยนะคะ ตำส้มนะ ตำมะละกอ ตำกุ้งนะคะ อร่อย นี่ก็ได้หลายเติบแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะออกไปหาลุงเสือนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ